นั่นนะเอาไปถวายด้วยนะเดี๋ยว เอาไปถวาย โอเค
เสนอไปแต่นั้น อันอนามัยเขาเสนอเขา
เออ
เขาเสียตัวนี้ง่ายโพด
ลงใส่ถังนี้ไป เอาไปเอาถือไปให้ข่อยนำแหน่ จะเป็นคนถือนะหั่นน่ะ เจเนาะ เอาเนาะเพื่อเพิ่นอันอยากสันขนมปัง เพื่อเพิ่นอยากสันขนมปัง
เขาก็จัดการที่กัน
หาหัวหน้าสมอแล้วว่าไม่มีงบมาก็ยา
มันต้องเทศบาลเขาตั้งขึ้นมา เอาอันนั้นไป เอาจังซี่ มีไข่เลือดออกเขาค่อยเฮ็ด
นั่น
เออ เออมันต้องมีเคสหนึ่งเขาจะเฮ็ดให้
แน่เลย
ทีนี้ทุกปี
เพิ่นกินข้าวอยู่เด้อ พอดีละหั่นเพื่อเพิ่นยันมาอันนั้นคือว่าหั่นล่ะเออพอดีงามละหั่น พอดีแล้ว มันบ่เบากัน บ่เบิดดอกเพิ่นสันแนวอื่นหลายอย่างพร้อมหั่นนะ ของหวานของเพิ่น เออของหวาน
พัดลมใส่ยันแต่ละลายก่อน บ่ถือกันได้กับพัดลม
แม่น
ถือลมมันละลายไว้เลย สันหัวดีแก้ว
ผู้มากเบิดอีหลีเด้อ
บางองค์เพิ่นสันกับข้าวแล้วเด้อ
ไม่ได้ตีได้ด้านเด้อ
Next year in the 30.
นั่นนะเอาไปถวายด้วยนะเดี๋ยว เอาไปถวาย
ไหว
พี่
Your name? คุณชื่ออะไรครับ
คุณครู
ผมชื่อ
ปานีหอหาคงค
ผมชื่อ สวัสดีครับ ผมชื่อเอียน ผมชื่อเอียน Your name? Name?
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ
Again.
อืม
ชื่ออะไร
My name is แนะนำชื่อ
Again.
My name is คุณพลครับ
Oh, my name is oh, you speak English.
เนี่ย
แนะนำชื่อลูก My name is
ชื่ออะไร
I am ก็ได้ I am วุ้นเส้น
Hello. You speak a little bit English good, yeah?
เอาพี่ก็เงียบก่อน ถ่ายของห้องน้ำด้วย ขอบคุณครับ พี่ปหนึ่งต้องกินข้าวก่อนด้วยถึงโรงเรียนอันนี้น้อง ขอบคุณค่ะ ไปลูกไปกินอยู่ข้างห้องนะ ไปตรงสนามเด็กเล่นนะ ไปแล้วไปรอเลย
ได้ค่ะ
This far, this far.
อยู่เฮือนค่ะ อยู่เฮือน โอ้ตักเทเอาเลยบ่บ่ใส่รถบ่
ไม่เอาเลยนะ
บ่ อืม
เราก็ขายหนีแล้ว
เรามาขายตามรถ
แม่นจ้ะ
เงิน แย่เลยบัดนี้ โอ้ย